พี่น้องผู้ศรัทธา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ มวลการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงสร้างเราผู้ประทานชีวิตนี้ให้แก่เรา ผู้กำหนดให้ชีวิตนี้เป็นเพียงการเดินทางชั่วคราวบนโลกดุนยานี้เท่านั้น เพื่อเป็นบททดสอบว่าใครในหมู่พวกเราจะมีการงานจะทำความดีได้ดียิ่งกว่ากัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ในซูเราะตุลมุลกอายะห์ที่2ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัลลซีคอละกัลเมาตะวัลฮายาตะลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอะมะลา พระองค์ผู้ทรงสร้างความตายและชีวิตขึ้นมา ลิยับลุวะกุมเพื่อทดสอบพวกท่านว่าอัยยุกุมอะห์ซะนุอะมะลา ใครในพวกท่านจะทำการงานได้ดียิ่งกว่ากัน จากอายะนี้พี่น้องครับเราจะเห็นว่าชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เราจะใช้ไปตามอำเภอใจ แต่ชีวิตมันคืออามานะห์คือความรับผิดชอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้เราดูแลมันและใช้มันไปบนแนวทางที่พระองค์ทรงพอพระทัย ใครที่ดูแลตัวเองดูแลหัวใจ ดูแลอามัลดูแลแม้กระทั่งร่างกายของเขาเองนั่นแสดงว่าเขาได้ทำตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้เขาแล้ว ในขณะเดียวกันพี่น้องครับ คนที่ละเลยใช้ชีวิตโดยไม่รู้จักตัวเองใช้ชีวิตโดยไม่ได้ให้สิทธิต่างๆที่จำเป็นต่อตัวของเขาเองเขาก็อาจจะพบกับความล้มเหลวพบกับความหายนะในดุนยานี้ได้ ดังนั้นการดูแลชีวิตการดูแลร่างกายไม่ใช่แค่เพื่อสุขภาพไม่ใช่แค่เพื่อความสุขส่วนตัวเท่านั้นแต่มันคือการทำหน้าที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับเรา เป็นการดูแลอามานะห์ที่พระองค์จะถามเราภายหลังในวันกิยามะห์ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังย้ำเตือนเราไว้อีกว่าเท้าของบ่าวผู้ศรัทธาจะยังไม่ขยับออกไปไหนในวันกิยามะห์ จนกว่าเขาจะถูกถามถึง4ประการ และหนึ่งในนั้นคืออายุของเขาชีวิตของเขาใช้มันไปอย่างไรบนโลกดุนยา บันทึกโดยติรมีซี เมื่อเราตระหนักเช่นนี้พี่น้องครับคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือหากชีวิตคืออามานะห์ที่เราต้องรับผิดชอบที่เราต้องดูแล แล้วเราจะดูแลตัวเองอย่างไรให้สมกับความไว้วางใจที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับเรา ในคุตบะห์วันนี้ผมได้คัดมา5ประการด้วยกัน ที่จะเป็นตัวย้ำเตือนหรือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับตัวผมเองและพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ข้อแรกประการแรกพี่น้องครับ ตัซกียะตุนนัฟส์ ต้องขัดเกลาตัวเองให้เป็นคนดีอยู่เสมอ โดยเฉพาะหัวใจของเราที่เราไม่สามารถที่จะปล่อยปละละเลยให้ตัวเองนั้นจมปักอยู่ท่ามกลางกระแสต่างๆที่มันพาเราไปสู่อารมณ์ใฝ่ต่ำพาไปสู่คำเรียกร้องเชิญชวนของชัยฏอนท่ามกลางสังคมที่เต็มไปด้วยปัจจัยต่างๆที่จะทำให้เราหันเหออกจากทางเที่ยงตรง เราทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องตัสกียะห์ขัดเกลาตัวเองครับขัดเกลาตัวเองให้เป็นคนดีอยู่เสมอ ไม่ต้องรอให้ใครมารับผิดชอบเพราะการขัดเกลาตัวเองการปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดีขึ้นนั้น เป็นหน้าที่ของเราเองอย่างที่เราทราบกันดีว่ามุมินผู้ศรัทธานั้นมีหลายระดับด้วยกัน มีมุมินมีมุสลิมและระดับที่สูงที่สุดนั่นก็คืออัลอิห์ซาน ดังนั้นเราจะต้องไม่หยุดกับที่ในเรื่องของการปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดีอยู่ตลอดเวลาจนเป็นที่พอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบรรลุไปถึงระดับอัลอิห์ซานให้ได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ในซูเราะตุชชัมส์อายะที่9อายะที่10ว่ากอดอัฟละหะมันซักกาฮา แน่นอนผู้ขัดเกลาชีวิตย่อมประสบกับความสำเร็จ และพระองค์ก็ได้บอกในอายะถัดมาว่าวะกอดคอบะมันดัสซาฮาและแน่นอนผู้ที่หมกมุ่นจมปักอยู่กับการทำความชั่วย่อมล้มเหลว ประการที่สอง มุฮาซะบะตุนนัฟส์ การทบทวนตัวเองอยู่เสมอ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮ์ วัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัด วัตตะกุลลอฮ์อินนัลลอฮะคบีรุมบิมาตะอ์มะลูน โอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด และจงพิจารณาดูว่าได้เตรียมอะไรไว้สำหรับวันพรุ่งนี้บ้างนั่นก็คือวันกิยามะห์ วัตตะกุลลอฮ์และจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิดอินนัลลอฮะคบีรุมบิมาตะอ์มะลูนแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรู้ดียิ่งในสิ่งที่พวกเจ้าได้กระทำเราต้องทบทวนตัวเองนะครับเราต้องทบทวนตัวเองอยู่เสมอว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรลงไป ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่และเราได้เตรียมอะไรไว้บ้างสำหรับวันที่จะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าฮาซิบูอันฟุซะกุมกับละอันตุฮาซะบู จงตรวจสอบตัวเองก่อนที่พวกเจ้าจะถูกสอบสวน หมายถึงให้เราพิจารณาทบทวนตัวเองตรวจสอบตัวเองตรวจสอบคำพูดการกระทำการ ตั้งใจของเราว่ามันตรงกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพึงพอพระทัยหรือไม่ ก่อนที่จะถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวนในวันกิยามะห์เพราะวันนั้นเป็นวันที่ไม่มีใครช่วยเหลือใครได้แล้วครับ และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกเปิดเผยออกมาแม้แต่ความผิดที่มันเล็กน้อยเพียงผงธุลีก็ตามมันก็จะถูกเปิดเผยออกมาประการที่3ตัคลีซุฮามินฮุกูกินนัสปลดตัวเองจากสิทธิที่เกี่ยวโยงกับคนอื่น เราจะต้องระวังอย่าให้มีภาระผูกพันเกี่ยวกับคนอื่นโดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของหนี้สินที่เรายังไม่ได้จัดการให้เสร็จสิ้น ต้องรีบดำเนินการเคลียร์ทุกอย่างให้มันสิ้นสุดก่อนที่ลมหายใจของเราจะหมดไปมิฉะนั้นแล้วเราอาจจะไม่ได้เข้าสวรรค์ คนที่เป็นหนี้สินและไม่พยายามที่จะชดใช้หนี้เขามีความเสี่ยงอย่างมาก แม้กระทั่งคนที่ตายชะฮีดก็ตามซึ่งเป็นบุคคลที่ มีผลบุญสูงที่สุดท่านอับดุลลอฮ์บินอัมรอฎิยัลลอฮุอันฮุมารายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ายุฆฟะรุลิชชะฮีดกุลลุซัมบินอิลลัดดัยน์ บันทึกโดยมุสลิม บาปของผู้ที่ตายชะฮีดจะถูกอภัยโทษให้ทั้งหมดเลยยกเว้นสิ่งเดียวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยังไม่อภัยโทษให้กับเขานั่นก็คือเรื่องของหนี้สิน เพราะมันคือฮักกุลอาดัมครับมันคือสิทธิของมนุษย์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันที่จะต้องสะสางให้เสร็จสิ้นก่อนที่เราจะหมดลมหายใจจึงเป็นบทเรียนให้มุสลิมทุกคนจะต้องระวังเรื่องของฮักกุลอาดัมระวังเรื่องของการเป็นหนี้สินอยู่เสมอ และประการที่4พี่น้องครับวิกอยะตุฮามินัลฮาลากิฟิดดุนยา อย่าทำร้ายหรือทำลายตัวเองในโลกดุนยา ต้องดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมเสี่ยงหรือโรคร้ายต่างๆต้องไม่นำตัวเองไปสู่ สาเหตุที่จะก่อให้เกิดหายนะไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม เช่นการใช้สารเสพติดการฆ่าตัวเองตายเป็นต้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าวะลาตุลกูบิอัยดีกุมอิลัตตะฮลุกะ วะอะฮซินูอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุฮซินีนและจงอย่าโยนตัวของพวกเจ้าไปสู่ความพินาศวะอะฮซินูและจงทำดีเถิดอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุฮซินีนแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงชอบผู้ที่กระทำความดีทั้งหลายวะลาตักตุลูอันฟุซะกุมอินนัลลอฮะกานะบิกุมรอฮีมาและจงอย่าฆ่าตัวของพวกเจ้าเองแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงเมตตาต่อพวกเจ้าเสมอ และประการสุดท้ายพี่น้องครับประการที่5วิกอยะตุฮามินัลอาซาบิฟิลอาคิเราะห์ นี่เป็นข้อสุดท้ายและเป็นข้อที่สำคัญที่สุด ให้เราตรวจสอบตัวเองว่าตอนนี้เรามีพฤติกรรมไหนบ้างที่เราทำอยู่และจะเป็นสาเหตุนำไปสู่การเป็นชาวนรกวายาดุบิลลาฮิมินซาลิกครับ ให้เรารีบละทิ้งละเลิกและรีบเตาบะห์กับเนื้อกับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเร่งด่วน มนุษย์บางคนตอนมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยา ทำทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุขปนเปื้อความต้องการของตัวเองทุกอย่าง จนลืมไปว่าสิ่งที่ตนเองทำอยู่สิ่งที่ตนเองแสวงหาอยู่นั้นมันเป็นสาเหตุของการโดนลงโทษในวันอาคิเราะห์ เพราะฉะนั้นจึงต้องระวังให้มากๆนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ในซูเราะตุตตะฮรีมอายะห์ที่6ว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกูอันฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงคุ้มครองตัวของพวกเจ้าและครอบครัวของพวกเจ้าให้รอดพ้นจากไฟนรก พี่น้องครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทบทวน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามาให้เป็นมัคลูกที่มีเกียรติที่สุดหากเราเป็นผู้ศรัทธา อัลลอฮ์ต้องการให้เราได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ดังนั้นเราต้องไม่ลืมว่าอัลลอฮ์สร้างเรามาเพื่ออะไร ต้องไม่ลืมดูแลตัวเองดูแลหัวใจดูแลอามานะห์ที่พระองค์มอบให้เรามาอย่างดีที่สุดและสุดท้ายเราก็จะต้องกลับไปรับผลตอบแทนอย่างงดงามและดีเลิศที่สุดจากพระองค์ในวันอาคิเราะห์นั่นก็คือสวงสวรรค์อันสถาพรอันนิรันดร์อินชาอัลลอฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมตตาทุกท่านครับ พระองค์ได้บอกเส้นทางแห่งทางนำ และเส้นทางแห่งความล้มเหลวไว้ให้กับเราอย่างชัดเจนแล้ว ดังนั้นเราต้องเลือกให้ดีว่าเรา จะเดินไปบนเส้นทางไหน สุดท้ายของคุตบะห์วันนี้ผมขอฝากดุอาไว้บทหนึ่ง เป็นดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ขอให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือเราในการดูแลตัวเองดูแลหัวใจดูแลอามานะห์ที่พระองค์ทรงมอบให้เรารับผิดชอบอย่างดีที่สุดจนกว่าชีวิตของเราจะกลับไปสู่พระองค์ ดุอาบทนี้ เป็นรายงานที่อิบนุกะซีรได้นำมาระบุไว้ในตัฟซีรของท่านด้วย ดุอานั้นก็คืออัลลอฮุมมะอาตินัฟซีตักวาฮาอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาวะค็อยรุมันซักกาฮาโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดประทานให้หัวใจของฉันมีความยำเกรงด้วยเถิดอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาพระองค์เป็นผู้ดูแลมันและเป็นเจ้าของมันวะค็อยรุมันซักกาฮาและพระองค์เป็นผู้ที่ดีที่สุดในการดูแลมันในการขัดเกลามันให้สะอาดให้บริสุทธิ์บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม